สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Money Tales วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหุ้น Biotech ที่กำลังมาแรง Wuxi Biologics
ใช่ค่ะเจมส์ หุ้นตัวนี้หลายคนคงเคยได้ยิน แต่วันนี้เราจะเล่าให้เข้าใจง่ายๆว่า Wuxi คือใคร ทำไมถึงโตเร็ว และความเสี่ยงที่ต้องจับตาคืออะไรค่ะ
Wuxi Biologics เป็นบริษัทจีนที่ทำ CRDMO ย่อมาจาก Contract Research Development and Manufacturing Organization คือให้บริการครบวงจร ตั้งแต่ค้นคว้าโปรตีน จนถึงผลิตเชิงพาณิชย์สำหรับยา Biologics
แปลว่า ลูกค้าของเขาไม่ต้องมีโรงงานเองเลยค่ะ ทั้ง Biotech Startup หรือ Big Pharma ก็มาใช้บริการทำให้รายได้ของ Wuxi มาจากหลายช่องทาง ทั้งงานวิจัยช่วงเริ่มต้น และงานผลิตยาเชิงพาณิชย์
นั่นแหละ ข้อดีคือมีรายได้หลายเส้นทาง แต่ก็มีความเสี่ยง ถ้าเกิดปัญหาทางการเมืองหรือสงครามขึ้นมา
ตอนนี้หลายคนกังวลเรื่องทรัมป์ 2.0 และมาตรการขึ้นภาษีค่ะ ถ้าสหรัฐประกาศภาษีนำเข้า หรือจำกัดธุรกิจกับจีน ลูกค้าสหรัฐของ Wuxi อาจชะลอโปรเจกต์หรือย้ายไปที่อื่นได้ค่ะ
ใช่ครับ และไม่ใช่แค่สหรัฐนะ สงครามหรือความตึงเครียดระหว่างประเทศ ก็สามารถทำให้โลจิสติกล่าช้า ราคาพลังงานสูงขึ้น และต้นทุนผลิตเพิ่มขึ้นเช่นกัน
แต่ข่าวดีก็คือ ความต้องการ Biologics ทั่วโลกยังสูงมาก และ Wuxi มีลูกค้าอยู่หลายประเทศ ถ้าเขาบริหารดีก็ยังสามารถโตต่อได้ค่ะ
สรุปง่ายๆสำหรับนักลงทุน Wuxi คือหุ้นที่โตเร็ว มีโอกาสสูง แต่ต้องจับตาข่าวการเมืองและ global conflict
ถ้าจะลงทุน ระยะสั้นควรดูข่าวสหรัฐ และ backlog ของโปรเจกต์ แต่ถ้าลงระยะยาวให้มองว่า demand ของ Biologics ยังอยู่ และ Wuxi มีช่องทางหลากหลาย ลดความเสี่ยงได้ค่ะ
ถูกต้องครับ และจุดเด่นอีกอย่างคือโมเดล Integrated CRDMO ของเขาทำให้ลูกค้าติดระบบของ Wuxi ยากที่จะย้ายไปที่อื่นง่าย
จบแล้วค่ะสำหรับ Wuxi Biologics ใครสนใจหุ้น Biotech ลองเก็บข้อมูลดูนะคะ
ๆ ขอบคุณทุกคนที่ฟัง Money Tales แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับหุ้นและโลกที่คุณต้องเข้าใจก่อนลงทุน สวัสดีครับ